กราบ อุกาสะ ดังข้าพเจ้าทั้งหลายจะขอโอกาส กราบลาพ่อแม่ญาติพี่น้อง ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้จะบรรพชาณบัดนี้ ตลอดระยะเวลา ที่ต่างต้องเวียนว่ายตายเกิด ถือกำเนิดในวัฏฏะสงสาร หากข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประพฤติผิดพลาดล่วงเกิน ต่อท่านทั้งหลาย ในที่ต่อหน้าก็ดี ในที่ลับหลังก็ดี ทั้งมีเจตนาก็ดี ทั้งไม่มีเจตนาก็ดี ที่ระลึกได้ก็ดี ที่ระลึกไม่ได้ก็ดี นับตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ หมื่นชาติแสนชาติก็ดี ทั้งในปัจจุบันชาติก็ดี ขอท่านทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรม งดความผิดทั้งหลายเหล่านั้น ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้จะบรรพชาในบัดนี้ เพื่อความบริสุทธิ์ เพื่อความบริบูรณ์ เพื่อความอยู่เป็นสุขในพรหมจรรย์ และเพื่อประโยชน์ แก่การทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ในปัจจุบันชาตินี้เทอญ
ขอเรียนเชิญท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะได้มอบผ้าไตร